สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ แรชฟอร์ดประเดิมสวยอุ่นเครื่องช่วยผียิงแบล็กเบิร์น2ลูก ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ดได้กลับมาลงประเดิมสนามในแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมากับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ โดยเมื่อคืนเขาสามารถประเดิมสนามได้อย่างสุดยอดเพราะยิงคนเดียวไป 2 ประตูช่วยให้แมนยูไนเต็ดชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ 3-0 และด้วยการโชว์ฟอร์มที่เด็ดดวงขนาดนี้เป็นที่คาดการณ์ได้เลยว่าเกมที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 16 นี้ เขาจะมีรายชื่อเป็นปีกซ้ายประจำทีมแน่นอน ป๊อกบาพร้อมต่อสัญญาถ้าได้ค่าเหนื่อยที่มากพอ ข่าวจากเลอกิฟสื่อดังจากฝรั่งเศสรายงานว่ามีแนวโน้มที่พอป๊อกบาจะต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ โดยสื่อดังเผยว่าป๊อกบานั้นมีท่าทีที่ต้องการจะอยู่กับสโมสรต่อไป ส่วนเหตุผลในการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องของปัจจัยล้วนๆ โดยเขาต้องการที่จะเป็นผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยระดับท็อปในพรีเมียร์ลีก โดยที่สโมสรแมนยูไนเต็ดนั้นก็พร้อมเสนอค่าเหนื่อยสุดพีคโดยอัพให้เขาจาก 290,000 เป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งค่าเหนื่อยระดับนี้น่าจะเหมาะสมและเป็นค่าเหนื่อยที่ป๊อกบาน่าจะพึงพอใจนะ ตำนานปืนชี้ 90 ล้านปอนด์สำหรับดีแคน ไรซ์ยังไงก็ต้องจ่ายนะ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้นำบทสัมภาษณ์ของไนเจลวินเทอร์เบิร์นซึ่งเป็นอดีตปราการหลังระดับตำนานของอาร์เซนอลมาเปิดเผยว่า 90 ล้านปอนด์นี่เป็นอะไรที่บ้ามากเลยนะสำหรับค่าตัวของดีแคน ไรซ์แต่ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมเพราะเขาได้พิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้ว และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะก้าวต่อไป ผมไม่แปลกใจเลยที่เขาจะมีสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกสนใจในตัวเขา ผมไม่แน่ใจนะว่าซิตี้สนใจเขาหรือเปล่า แต่สำหรับผมเขาเหมาะกับยูไนเต็ดมากที่สุดเลย และถ้าป๋าวินอวยซะขนาดนี้ก็ขอให้แมนยูไนเต็ดซื้อดีแคน ไรซ์ให้ได้ไวๆนะจ๊ะ ผีสนใจไหมบิซูมาแก้ปัญหากลางรับแค่ 30 ล้านปอนด์ บทความทวิตข้อเสนอแนะจาก United on My Mind ได้ให้เหตุผลอย่างน่าสนใจในเรื่องนี้ว่าบิซูมานั้นมีค่าเฉลี่ยการเข้าปะทะได้ค่อนข้างดี และเขาสามารถเปลี่ยนบอลจากรับเป็นรุกได้เร็วกว่าเฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเน่เสียอีก แถมยังจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ดีอีกด้วย และในช่วงหน้าหนาวนี้ถ้ายูไนเต็ดจะจ่ายเงิน 30 ล้านปอนด์เพื่อแก้ปัญหากลางรับก็คงเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ยังไงก็ฝากนะโอเล่ช่วยพิจารณาด้วยนะจ๊ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า